เอาสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแคสเกม มา เราก็จะเลือกโหมด โหมดนี้ โหมดนี้ มี เนี่ยนะคะ เราก็จะเลือกเดินอันนี้ วันนี้เราก็จะมาแคสเกม อ้าว นะครับ นี่ เราก็เดินไป เดิน แล้วก็เดิน สร้างบ้านกันดีกว่า ไป สร้างบ้านไปเลย โอ้โห จะสูงอะไรขนาดนั้น โถเอ้ย น้องพี่ถือไม่ไหวแล้ว
น้องถือ เดี๋ยวนี้
โอ้ น้องขู่ใส่ผมอะครับคุณผู้ชม อะไรมันจะโหดขนาดนั้น ยังโหดเลย ปะ เราต้องมีสติ เราต้องมีสตังค์ ไม่ใช่ว่าทำวัดมัวแต่หาหลวงพ่อ โอ้โห อะไรมันจะโหดขนาด
สร้างสิ่งอลังการให้ท่านผู้ชมดู เขาจะกดไลค์มาเป็น 1,000 ไลค์เลยนะ
โอ้โห
แล้วหมาจะมีตังค์มหาศาลมาก
เลย
รวยกว่าคนอื่นอีก
นี่ เอาตังไปเอาอันนี้มาให้หน่อย นี่ มา นี่นะคะทุกคน นี่เราก็จะ โอ้โห น่าเกลียด โอ้ เกลียดมากเลยอะ โอ้ น้องตัง
เหมือนต้องใช้สิ่งอลังการให้คนดู
เออ ทุกคน เดี๋ยวเขาก็ไปเอาอันนี้มาก่อนนะคะ นี่นะคะ เกม แคสเกมก็ต้องมีอันนี้ด้วยใช่ไหม เออ แต่ตอนนี้ค่ะก็ไม่รู้
หมาพา
อะไร
พาเพื่อนๆไปดูเพื่อนเราหน่อยสิ
เนี่ยนะคะคุณผู้ชม เพื่อนเราคนแรกชื่อว่าอาร์เตอร์ ก็เพื่อนๆ อยู่นิ่งๆ
คนที่
ได้ไหม
แต๋วแต่น่าตลกมากเลย
เออ เออ ดูน่าจะตอแหลมากๆเลยแหละ เออ หมั่นไส้อะ เออ หมั่นไส้
มันใช่ไประเบิดบ้านเขา
เออ ทุกคน ทุกคน ผมมาอยากสร้างไอ้เนี่ย เนี่ย ย่า
ไม่ต้องบอกว่าท่านผู้ชมสิ ตอนนี้เราจะมา
โอ้ยน้อง
สร้างแบบนี้อะไรนะ
เราก็จะเอาตัวทศสัตว์ทะลุตัวเนี่ย มีไดโนเสาร์ด้วยและเราจะเอาน้ำคลื่นยักษ์สึนามิ มาเป็นตัวประกอบตัวนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ระเบิดนิวเคลียร์
มันใช้ไม่ได้ระเบิดไอ้เนี่ย มันบั๊ก
เนี่ย ระเบิด ระเบิด เอาทุกคน
มา
ในตอนเดียว เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เพื่อนกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวอะไร เฮ้อโอ้ยเราไม่ได้หัวดีอะไรเลยนะครับ
มา
แล้วก็ปล่อยควันชนะ
ใครชนะ มาแล้วน้ำสึนามิจะมา
นี่
ต้องให้ทุกคน
โอ้
ต้องให้ทุกคนรีบสร้างบ้านด่วน ต้องให้ทุกคน รีบสร้างบ้านที่หลบภัยเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเกิดไม่สร้างก็จะโดนน้ำสึนามิพัดไป
อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย ปิดไม้เหรอ โอ้โหมีตอนมืดมีตอนค่ำด้วยครับ สุดยอดจริงๆเลยสุดยอดเดี๋ยว นี่นะฮะ แล้วก็ไปเอา
ให้ก็รวยเอา รวย
ตอนพี่ต้องไปเอาไอ้เนี่ยก่อนเตียง ประตู
มาต้นข้าวต้นน้ำ ไป น้ำ มาต้นข้าวมาต้น
อ่ะ ทุกคนครับนี่ก็ค่ำแล้วนะครับ
รวยเชียว
ทุกคนดูอันนี้ให้ผมหน่อย
มันต้นเรามันต้น
โอ้ยน้องแตงอย่าทำ
มันต้น
ทุกคนเราก็ต้องไอเนี้ยใช่ไหมครับ อ๋อฮะรู้แล้ว
ไอ้ก็รู้ว่า
ไฟ ไฟ
รวยเชียว
ไม่ใช่ไพ่นะไฟ เนี่ยนะครับเดี๋ยวโอ้โห
มันต้นข้าว
เราก็จะมาสร้างบ้านหลายล้านแสนพันนะครับ โอ้ เกมวันนี้โมนี้สุดยอด สุดยอด เธอ เฮ้ โอ้ผู้ชม เห็นใครแวบๆ เห็น โอ้โห หรือว่าเห็นบ้านเราเป็นบ้านกากๆ อันนึง ไม่นะ ทำไมเพื่อนต้องล้อเราด้วย เราไม่ได้เป็นเศรษฐี เออ เราไม่ได้เป็นเศรษฐีว่ะ ทุกคน โอ้โห ปฏิโท ปฏิทัง เออ บิ๊กป้อม บิ๊กป้อม ใครรู้จักบิ๊กป้อมบ้าง ใครรู้จัก ช่องคอมเมนต์ อ่ะ บิ๊กป้อมก็คือสิ่งที่เราไม่คาดคิดขึ้นนะครับ บิ๊กป้อม บิ๊กป้อม อ่ะ บิ๊กป้อม บิ๊กป้อมมิสึ เออ อ่ะ ความจริงบิ๊กป้อมอ่ะ รู้หมดทุกอย่างนะครับ แต่ไม่อยากให้คนรู้ความลับนะครับ โอ้โห ทำไมมาไวจัง มา นี่นะครับ เนี่ยครับ เราก็สร้างบ้านอย่างอลังการ โอ้โห โอ้โห